สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะตุ๊กก็จะทำเมนูนะคะกับข้าวตอนเช้านะคะเพื่อนๆ วันนี้นะคะตุ๊กก็ได้เห็ดนะคะ อันนี้คือเห็ดนางฟ้านะคะเพื่อนๆนะคะ ตุ๊กก็จะลวกนะคะ จิ้มแจ่วนะคะ ตอนเช้านะคะเพื่อนๆนะคะ ดอกงามงาม เข้าเจ้าเอามาขายยามเช้าก็เลยซื้อมานะคะเนี่ยมีแต่ดอกงามๆทั้งนั้นเลยค่ะเพื่อนๆนะคะว่าจะเอาลวกนะคะ จิ้มกับน้ำพริกเด้อค่ะเพื่อนๆนี่นะคะ ค่ะ แล้วก็อีกเมนูหนึ่งนะคะ ตุ๊กก็จะทำนะคะ ผัดผักบุ้งนะคะ ผัดผักบุ้งไฟแดงนะคะเพื่อนๆ ตอนที่แรกว่าสิผัดใส่ไข่นั่นแหละค่ะเพื่อนๆก็เลยว่าเอ้า ผัดอันไฟแดงนี่แหละนะคะ ใส่พริกใส่อันอันธรรมดานี่แหละนะคะ อันนี้ผักบุ้งกะที่เก็บมาเด้อค่ะ เพื่อนๆนะคะ ที่เก็บมาไอ้ที่ปลูกไว้นะคะเพื่อนๆนะคะก็ยังเหลือยังงามอยู่เด้อค่ะเนี่ยเนี่ยนี่แหละค่ะสองเมนูสองเมนูมื้อนี้เด้อค่ะเพื่อนๆนี่ค่ะ ลวกนะคะ ลวกเห็ดนะคะ ลวกเห็ดจิ้มแจ่วนะคะ แล้วก็ผัดผักบุ้งไฟแดงค่ะ อาหารเช้านะคะวันนี้นะคะ